แค วัดแค เนี่ยมีคุ้มขุนแผน เดี๋ยวเข้าไปหน่อยวนไม่จอด เข้าประตู2วัดแค วัดที่มีต้นมะขามยักษ์แล้วก็ที่ขุนแผน รูดใบมะขามมาเสกเป็นตัวเต่าตัวต่อตัวแตนนะครับ นี่เราเคยมาแล้วแต่นานมาก
สวย
เราสร้างอะไรใหม่ก็ไม่รู้ นี่คุ้มขุนแผนอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นบ้านทรงไทย ยินดีต้อนรับอยู่ตรงนี้ ว่าจะไม่ลงครับลงสักหน่อย
อ๋อ
น่ายินดีต้อนรับนะเห็นต้นมะขามไหมครับโอ้โหถึงก็เอาเสาค้ำเลยนะน่ะ
อืม
เที่ยวเสวยมีน้ำดอกไม้มีจ้า
มะม่วง
น้ำดอกไม้3 โล 100
จ้ะน้ำดอกไม้ห่อ
มะขามเทศถุงละ50แก้วขมิ้น25แก้วขมิ้นแม่ เข้าไปโฉบหน่อยเนาะ มาเมืองสุพรรณก็ต้อง มาศึกษาเรื่องขุนช้างขุนแผนครับท่านผู้ชม ต้นนี้ละมั้งที่ทำเป็น รูดใบมา เสกเป็นตัวแต่ตัวตอนนี่ตัวต่อตัวแตนนี่ครับนี่ครับ นี่เห็นไหมเห็นต่อไหม ฮะ ต่อเต็มเลย นี่ต้องเอาเสาค้ำยันเลยนะ ก็ไปอ่านประวัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่เสด็จประพาส ข้างเหนือน้ำเสวยพระกยาหารค่ำที่วัดแค เมื่อพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นเมื่อรัตนโกสินทร์ศก 123 พ.ศ. 2407 เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนกระทั่งถึง เมืองสุพรรณบุรีวันที่ 4 สิงหาเวลาเช้า ออกเรือจากบางปะมาและเย็นวันนั้นเสด็จไปประพาสเหนือน้ำ ประทับเสวยที่วัดแค ต้นมะขามยักษ์วัดแค สุพรรณบุรีขนาด 7 คนโอบเส้นละวง 10 เมตรสูง 15 เมตรเชื่อกันว่ามีอายุกว่าพันปี แผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นงดงามเรียกกันว่าต้นมะขามคู่บุญขุนแผนจากประวัติความเป็นมาของวัด เชื่อว่าชื่อวัดแคและต้นมะขาม ต้นนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนที่ขุนแผนมาบวชและร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมจาก อาจารย์คงที่วัดแคและได้เรียนวิชาเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนไว้โจมตีข้าศึกปัจจุบัน อบต.สุพรรณบุรีได้สร้างคุ้มขุนแผนอบจ.สุพรรณบุรี สร้างคุ้มขุนแผน ซึ่งเป็นเรือนไทยโบราณเพื่อให้สอดคล้องตามจินตนาการของผู้แต่งถือเป็นจุดสำคัญของวัดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือน ลุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี ประจำพุทธศักราช 2560 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพ ทยวรางกูลเนื่องในโอกาส ทรงเจริญพระชนมพรรษาพระจันทรา 65 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2560เป็นไงครับ แวะหน่อยหนึ่ง ของดีบ้านฉันบุคคลสำคัญของจังหวัดสุพรรณ น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีน ไปดูแม่น้ำนิดนึง แม่น้ำสุพรรณบุรีครับ คุ้มขุนแผน สร้างตามจินตนาการ ตามเสภาขุนช้างขุนแผนครับ เราเดินรอบบ้านเลยครับ <laughs> มาด้านหลังบ้าน เชิญขึ้นบ้านก่อน เดินรอบบ้านเลย ถอดรองเท้าตรงนี้เนาะ อ่านไม่ทันแล้วครับ เรือนไทยโบราณเรียกว่าคุ้มขุนแผนสร้างใหม่เมื่อ 19 สิงหา 2525 สร้างเพื่อ เป็นอุทยานวรรณคดีเป็นการอนุรักษ์ศิลปะ ทางวรรณกรรม และประวัติศาสตร์เรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของบรรพบุรุษไทย สมัยอยุธยาช่วงราวๆปีพ.ศ. 1968 1967 ถึงพ.ศ. 1991 ในรัชสมัยของพระเจ้าพันวษาหรือที่เรียกว่าพระเจ้าสามพระยาจนกลายเป็นนิยายพื้นเมืองของเมืองสุพรรณบุรีเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตั้งอยู่ภายในวัดแคจังหวัดสุพรรณคุ้มขุนแผน รูปแบบเรือนคหบดีไทยสมัยโบราณโดยถ่ายแบบมาจากคุ้มขุนแผนที่กลางสระบริเวณคุกโบราณหลังวัดเกตอยุธยามีลักษณะ ปลูกแบบหันหน้าชนกันสี่ด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมล้อมวงมีชานอยู่ ตรงกลางเรียกว่าชานแล่นประกอบด้วยเรือนประธาน เป็นเรือนนอนเรือนลูก เรือนขวางที่เป็นหอกลางเรือนครัวหอนกและชาน ขุนแผนแค่เรื่องเล่าหรือเรื่องจริง น่าจะมองไม่เห็นนะมืดนะ ขุนช้างขุนแผนเรื่องย่อ ประวัติขุนแผน ขุนแผนกำนังวันทองครับ โอ้สบายเลยนะ
อืม
เมียวเมียวเมียว ฝนจะมามั้ง
อืม
กลับแล้วครับท่านผู้ชมครับออกจากคุ้มขุนแผน ในวันนี้ 14:44 น.พบกัน EP หน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อ้อมใช่ไหม
วัดป่าเลไล วรวิหารครับ เข้าตรงนี้ก็ได้ อันนี้เข้าหน้าวัด อันนี้ท่าทางจะจอดนะ
จอดได้
วัดป่าเลไลวรวิหารวัดประจำจังหวัด สุพรรณบุรีครับ อันนี้เราแวะหลายครั้งแล้วครับ สาธุกราบหลวงพ่อ ถ้าจะดูเรื่องเล่าของขุนช้างขุนแผนก็มาศึกษาจาก รูปเนี่ยฮะ อาคารจิตรกรรมฝาผนังขุนช้างขุนแผนเนี่ย ถ้าเจออาจารย์นะก็ให้แกเล่าให้เลย ชื่ออาจารย์จุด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  นี่เราอ้อม
ประดับวิหาร
วิหาร อันนี้ลูกสาวไม่สวย เราจะมาร้านข้างหน้า สมุนไพรนะครับ
หน้าไหนคะ
สุธีสมุนไพร มาซื้อยาเหลืองครับท่านผู้ชม
จอดตรงนี้ก็ไม่ได้จอดขวาไม่ได้ในขวามือตรงหลังปิ๊กอ่ะ อ่านไม่อยู่รถพ่อไปซื้อเอง
จอดแป๊บ หลังวิหารหลวงพ่อโตครับ ยาเหลือง แม่กุหลาบ ใช่ไหมจำไม่ผิด
เดี๋ยวเราส่งไปเดี๋ยวเราส่งไปเดี๋ยวใส่ของก่อนแป๊บนึง น้ำมันเหลือง
ฮะ
ฉลากเหลืองหรือฉลากสีชมพูค่ะ
<laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวขอดู ก็จะมีเป็นยาเหลืองกับอะไรนะเขากวางอะไรปะ เนี่ยเหรอ
เลี้ยงผา
อ๋อเลี้ยงผา <laughs> อันนี้คืออะไร
น้ำมันเหลืองครับ ต้องดูว่าอันไหน ของแม่กุหลาบมีสองอย่าง